สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นำเสนอในตอน ธงประจำพระองค์สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ที่มีพระนามว่าอัมพรมหาเถระ ซึ่งท่านเนี่ยทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแห่งราชอาณาจักรไทยครับ และเนื่องในวาระที่พระองค์เนี่ยจะทรงเจริญพระชนมายุสูงสุดถึง เก้าสิบหก พระชนษาปีเนี่ย หรือที่เขาเรียกว่า ทรงเจริญพระชนมายุ แปด รอบเนี่ย หนึ่งรอบเนี่ยเท่ากับ สิบสอง ปีนักษัตริย์ครับ แปด รอบก็เท่ากับว่า เก้าสิบหก ปีนักษัตริย์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนี่ยท่านจะทรงเจริญพระชนมายุสูงสุดถึง เก้าสิบหก พระชนษาปี ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันและเวลาที่กระผมได้บันทึกอยู่เนี่ยตรงกับวันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นมาครับ คลิปวิดีโอนี้ให้ความยาวสูงสุดประมาณ สิบห้า นาทีก็พอครับ โดยต่อไปนี้กระผมจะได้อธิบายเรื่องราวของธงในวาระฉลองพระชนมายุ แปด รอบของสมเด็จพระสังฆราชครับ ก่อนอื่นจะขออธิบายพระประวัติของสมเด็จพระสังฆราชโดยสังเขปก่อนนะครับ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระนามของพระองค์ในปัจจุบันจะเรียกพระนามว่าอัมพรมหาเถระ ก่อนที่จะได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยท่านมีพระนามเรียกว่าอัมพรอัมพโลมาก่อนครับ พระองค์เนี่ยทรงประสูติเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับ แล้วก็ <coughs> ในปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร โดยทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นพระองค์ที่ ยี่สิบ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาพระองค์ให้เป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ ยี่สิบ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า และเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบเก้า ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ แล้วก็รวมไปถึง และและยังต่อจากสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ช่วงวรปุญโญ เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งท่านเนี่ย ทรงดำรงตำแหน่งแต่เพียงแต่เป็นเพียงแค่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในสมเด็จพระสังฆราชเท่านั้นนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย สมเด็จ พระสังฆราชพระองค์ที่ สิบ เนี่ย จึงได้รับการทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการสถาปนา พระสมณศักดิ์ของพระองค์เป็นที่สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ แล้วก็ <coughs> ต้องขอไปด้วยนะครับ การประกอบพระราชพิธีสถาปนาเนี่ย จัดขึ้นที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพมหานครเป็นต้นนะครับ สักครู่เดียวครับ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ และลำดับต่อไปนี้จะทำการนำเสนอเรื่องราวของธงในวาระ พิเศษของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ ครับ ต่อไปนี้จะอธิบายกันเลยนะครับ <coughs> รัฐบาลเนี่ยได้ เสนอให้มีการ ฉลองพระชนมายุ เก้าสิบหก พระชนษาปี หรือฉลองพระชนมายุ แปด รอบปีนักษัตริย์ ถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอมพรมหาเถระเนี่ย ตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากพระองค์เนี่ย จะทรงเจริญพระชนมายุสูงสุดถึง เก้าสิบหก พระชนษาปี ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงทำให้ <coughs> รัฐบาลเนี่ย ให้ทำการ สร้างตราสัญลักษณ์เพื่อฉลองพระชนมายุของพระองค์ สมเด็จพระสังฆราชครับ ด้วยตราลักษณะแบบนี้ครับ ตรงกลางครับ ขออนุญาต ไม่ใช้ มือหรือใช้นิ้วชี้แต่ประการใดครับ เพื่อเป็นเพื่อความเหมาะสม แต่ก่อนที่จะอธิบายเรื่องของตราสัญลักษณ์เนี่ย จะขออธิบายเรื่องราวของผืนธงก่อนก่อนนะครับ ธง ในวาระพิเศษของสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบจัตุรัสครับ ขออภัยด้วยนะครับ ในลักษณะแบบ สี่เหลี่ยมรูปแบบผืนผ้าครับ สี่เหลี่ยมรูปแบบผืนผ้านะครับ ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผืนธงเนี่ยเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยม รูปแบบผืนผ้าครับ สีพื้นหลังธงเนี่ยเป็นสีขาวครับ สีขาวเนี่ยคือหนึ่งในสีที่มีความสำคัญของพระพุทธศาสนานอกเหนือจากสีเหลืองครับ ซึ่งสีเหลืองเนี่ยจะย่อมหมายถึง สีที่เกี่ยวข้องกับความบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็ความมีปัญญา ความความรู้แล้วก็ความพอประมาณแล้วก็การมีคุณธรรม แต่ถ้าว่าสีขาวเนี่ย สีขาวซึ่งเป็นสีพื้นหลังธงเนี่ยย่อมหมายถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องและการกระทำซึ่งความดี ปฏิบัติในสิ่งที่ดี ละเว้นในสิ่งที่ไม่ดี หรือละเว้นในละเว้นในสิ่งในการทำชั่วครับ ก็คือนอกก็คือสรุปก็คือนอกเหนือจากการปฏิบัติตนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือสามเณรหรือไม่ก็พุทธศาสนพุทธศาสนิกชนทั่วไปเนี่ยนอกเหนือจากการปฏิบัติดีกระทำความดีแล้วเนี่ยความบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วเนี่ยแล้วก็ยังรวมไปถึงการปฏิบัติตัวของตนให้มีความถูกต้องและดำเนินจริยวัตรด้วยความงดงามเป็นต้นนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็คือตราสัญลักษณ์ของงานฉลองพระชนมายุ เก้าสิบหก พระชนษาปีของสมเด็จพระสังฆราชครับ จะมีรายละเอียดต่างๆดังนี้ครับ โดยกระผมเนี่ยจะขออนุญาตเริ่มจากพระเศวตฉัตรทั้งสามชั้นก่อนครับ และนี่คือพระเศวตฉัตรสามชั้นครับ พระเศวตฉัตรสามชั้นเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในแต่ละรัชกาลเนี่ย เมื่อสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชแล้วเนี่ย ก็จะได้มีการทรงพระราชทาน พระเศวตฉัตรถึงสามชั้นเนี่ย โดยพระราชทานให้แก่สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่จะดำรงพระสมณศักดิ์และพระสมณพระสมณศักดิ์และดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชในราชการของแต่ละพระองค์ครับ นี่คือน่านี่คือน่าจะเป็นลักษณะแบบเครื่องยศของสมเด็จพระสังฆราชครับ พระเศวตฉัตรสามชั้นเนี่ย พระราชทานให้แก่สมเด็จพระสังฆราชครับ อันหมายถึงเครื่องที่แสดงให้เห็นถึงการเป็นศูนย์รวมจิตใจในการประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์แล้วก็สามเณรแล้วก็ยังถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติซึ่งกระทำการความดีในสังคมของพระพุทธศาสนาครับ แล้วก็ยังถือได้ว่าเป็นตัวสัญลักษณ์ตัวแทนหรือเป็นเครื่องตัวแทนที่บ่งบอกถึงความมั่นคงในการดำเนินกิจการในพระพุทธศาสนาที่มีอยู่ในแต่ละประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยพระเศวตฉัตรสามชั้นเนี่ย เป็น ฉัตรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในแต่ละรัชกาลเนี่ยจะพระราชทานให้แก่สมเด็จพระสังฆราชในแต่ละรัชกาล ถ้าเป็นฉัตรห้าชั้นเนี่ย หมายความว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยจะทรงพระราชทานให้แก่สมเด็จพระสังฆราชที่ เป็นชั้นพระองค์เจ้าแล้วก็รวมไปถึงชั้นเจ้าฟ้าในพระราชวงศ์ ทั้งนี้เนี่ยสมเด็จพระสังฆราชที่มาจากสามัญชนเนี่ยแล้วได้รับการ สถาปนาและหรือพระราชทานศักดิ์เป็นกรณีพิเศษเนี่ย บางพระองค์เนี่ยในส่วนของสมเด็จพระสังฆราชที่ท่านมาจากสามัญชนแต่ก่อนเนี่ย ก็บางกรณีก็มีนะครับก็คือ เมื่อสถาปนาจากสมเด็จพระสังฆราชสายที่ท่านมาจาก สามัญชนมาก่อนเนี่ยแล้วเวลาต่อมาเนี่ยก็ จากเดิมเนี่ย สถาปนา เป็นสมเด็จพระสังฆราชแล้วเนี่ยต่อมาได้รับการพระราชทานพระเกียรติให้เป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้าเนี่ย อาจมีการเปลี่ยนจากฉัตรฉัตรสามชั้นแล้วก็เป็นฉัตรห้าชั้นได้ครับแต่โดยปกติทั่วไปเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชที่เป็นสามัญชนทั่วไปเนี่ย ท่านที่มาจากสามัญชนเนี่ยจะได้รับการพระราชทานพระเศวตฉัตรสามชั้นครับ ซึ่ง ฉัตร ห้าชั้นเนี่ย จะพระราชทานให้แก่ สมเด็จเจ้าฟ้าและหรือสมเด็จพระองค์เจ้าในพระราชวงศ์แล้วก็รวมไปถึงสมเด็จ พระสังฆราชชั้น เจ้าฟ้าชั้นพระองค์เจ้าในพระราชวงศ์แล้วก็สมเด็จพระสังฆราชที่เป็นบุคคลสามัญชนมาแต่เดิมเนี่ยแต่ได้รับการ พระราชทานเป็นเกียรติในกรณีพิเศษเนื่องจาก การประกอบศาสนกิจแล้วก็การ ปฏิบัติเป็นสมเด็จพระสังฆราชอันเป็นที่น่าเคารพและนับถือ ของ สังคมไทยแล้วก็ รวมไปถึงประเทศไทยประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นครับ และตรงนี้ครับ ที่อยู่ใต้ อยู่อยู่ตรงกลางของ พระเศวตฉัตรสามชั้นครับนั่นก็คือ อุบะจำปาทองครับ <coughs> แล้วก็ตรงกลางนี่ก็น่าจะเป็นเสาครับ เสาของพระเศวตฉัตร สามชั้น ตรงกลางเนี่ย จะมี ตัวอักษรไทยถึงสามตัวครับ ตัวอักษรไทยถึงสามตัวก็จะประกอบไปด้วยข้างบน ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็คือออ่างออ่างแล้วก็ข้างล่างเนี่ยคือปอปลาครับ น่าจะมา น่าจะเรียกพระนามเต็มว่าอัมพร อัมพโลหรืออัมพรมหาเถระ สมสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นต้นครับ การบันทึกวิดีโอเนี่ยหากมีปัญหาเนี่ยหรืออะไรที่ไม่ถูกต้องต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับเดี๋ยวจะเขียนไว้เป็นข้อความเอาไว้ครับ ที่อธิบายไปแล้วนี่คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือตราประจำพระองค์ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอัมพรมหาเถระพระองค์ที่ ยี่สิบ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์จากวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร ที่เป็นลักษณะเหมือนทรงสามเหลี่ยมนั่นก็คือเสาหินหลักศิลาหรือหลักเสมาธรรมจักรเป็นต้นครับย่อมหมายถึงสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยท่านทรงเป็นหลักชัยและท่านทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของเราพระพุทธศาสนิกชนแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นเสาหลักแห่งความมั่นคงของพระพุทธศาสนาจักรในพระราชอาณาจักรไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ จะลักษณะคล้ายคลึงกับหลักหินศิลาเสมาธรรมจักรครับ ซึ่งจะประกอบไว้อยู่ด้านหลังตราประจำพระองค์ ก็คือท่านเนี่ยทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจแล้วก็เป็นหลักชัยของกิจการศาสนาพุทธในพระพุทธศาสนาจักรแห่งราชอาณาจักรไทย ด้านหลังเนี่ยด้านหลังตราประจำพระองค์เนี่ยเป็นสีแดงครับย่อมหมายถึงสีประจำวันพระประสูติของพระองค์สมเด็จพระสังฆราชซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ครับ <coughs> ด้านข้างเนี่ยด้านข้างเสาหินหลักศิลาเสมาธรรมจักรเนี่ยจะเป็นจะเป็นดอกบัวขาวครับย่อมหมายถึงพระจริยวัตรอันงดงามของสมเด็จพระสังฆราชตลอดพระชนมายุถึง เก้าสิบหก พระชนษาปี หรือครบแปดรอบปีนักษัตริย์เป็นต้นครับจะอยู่ทางด้านทั้งซ้ายมือและทางด้านขวามือครับก็คือจะหมายถึงพระจริยวัตรอันงดงามของสมเด็จพระสังฆราชตลอด เก้าสิบหก พระชนษาปีซึ่งจะอยู่รอบข้างครับไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาอย่างนี้เป็นต้นครับสักครู่เดียวครับนำเสนอต่อไปครับและตัวเลขตรงนี้ครับ เป็นตัวเลขไทยครับ ก็คือ เก้า กับ หก ครับ หมายถึงสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทรงเจริญพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษาครับ นับจากปีที่พระประสูติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จนถึงปีที่มีการฉลองพระชนมายุในปีพุทธศักราช สองพันหกสิบหก ปีที่กระผมได้บันทึกคือปีพุทธศักราช สองพันหกสิบหก เช่นกันครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีแถบผ้าแถบยาวครับ ซึ่งสีชมพูเนี่ยย่อมหมายถึงสีประจำวันพระราชสมภพในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งพระราชวงศ์จักรีครับ เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงพระราชสมภพในวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ครับ และด้วยความที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนี่ยทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารกรุงเทพมหานครนะต้องบอกกันก่อนครับว่าวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ทำการสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ จึงทำให้สีชมพูเนี่ยคือสีที่บ่งบอกถึงพระราชสมภพของวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็ถือได้ว่าเป็นสีอันเป็นตัวแทนของวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารกรุงเทพมหานครอีกกรณีหนึ่ง เนื่องจากเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ และสมเด็จพระสังฆราชท่านเป็นเจ้าอาวาสประจำวัดนี้ครับ ทั้งนี้เนี่ยด้านหลังผ้าแถบเนี่ยซึ่งน่าจะเป็นขอบ แต่ที่ผมได้เห็นเนี่ยเป็นขอบมากกว่าครับ เป็นขอบสีเหลืองทองเนี่ยหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเป็นสีประจำการดำรงพระสมณศักดิ์ในสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และก็ถือได้ว่าเป็นสีที่มีความสำคัญว่าด้วยการปฏิบัติศาสนกิจในกิจการพระพุทธศาสนาของเหล่าพระสงฆ์แล้วก็พระสามเณรแล้วก็ยังเป็นสีแห่งการสนับสนุนการปฏิบัติธรรมความดี แล้วก็การปฏิบัติตนเองให้เกิดปัญญาด้วยด้วยด้วยการคำนึงถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็เป็นสีตัวแทนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมวินัย แล้วก็หลักพระธรรมคำสั่งสอน แล้วก็พระสงฆ์สามเณรอย่างนี้เป็นต้นครับ ที่เขาเรียกว่าพระพุทธศรีรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นต้นนะครับ ที่อธิบายไปแล้วนั่นก็คือตราสัญลักษณ์ในวาระพิเศษที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะ จะได้ทรงเจริญพระชนมายุสูงสุดถึง เก้าสิบหก พระชันษาปีนะ และจะได้มีการจัดงานฉลองพระชนมายุ แปด รอบในวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงได้มีการจึงได้มีการสร้างตราสัญลักษณ์นี้และอัญเชิญมาใช้ให้เป็นตราสัญลักษณ์ที่อยู่ประดับคู่ธงในวาระพิเศษของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ นี้ครับ แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็ผมจะขออนุญาตปิดท้ายด้วยให้ทุกให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้ดูผืนธงในวาระพิเศษของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ ที่ใช้งานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนครับ ขอเชิญติดตามรับชมกันก่อนครับและนี่แหละครับ นี่คือธงประจำงานวาระพิเศษในสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก อัมพรมหาเถระพระองค์ที่ ยี่สิบ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งท่านเนี่ยทรงดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวัดวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารกรุงเทพมหานครด้วยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือธงในวาระพิเศษของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ เนื่องจากทรงเจริญพระชนมายุ เก้าสิบหก พันพระชนษาปีหรือพระชนมายุ แปด รอบในวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ การบันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเนี่ยซึ่งจะมีภาพและเสียงอะไรต่างๆ หรือการกระทำอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกต้องหรือไม่ดีงามหรืออะไรที่ผิดพลาดหรือล่วงเกินอะไรไปบ้างเนี่ยกระผมต้องขอกราบขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชม ติดตามรับชมได้ใหม่ในตอนหน้าครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนครับ <coughs> สวัสดีครับ